ดราม่าวิจารณ์หนังกันอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> มากันไม่หยุดเลยเว้ย สวัสดีครับ เจอแล้วครับเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
นะแล้ววันนี้เรามีข่าวเดือดๆมาให้ฟังอีกแล้วนะ กับดราม่าในวงการภาพยนตร์
อืม
มาไม่หยุดจริงๆ ช่วงนี้เขาเป็นอะไรกับเรื่องวิจารณ์หนังกันวะ
นั่นน่ะสิ
กับครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีคนบุคคลปริศนานักแสดงท่านหนึ่งได้ออกมาวิจารณ์หนังที่ตัวเองเล่น
อืม
ใช้คำนี้นะ ไม่ใช่วิจารณ์ไม่ใช่ใครคนอื่น นักแสดงนั่นแหละ
อืม
ที่เล่นหนังเรื่องนั้นน่ะ
ใช่
วิจารณ์หนังที่ตัวเองเล่นว่าไม่ได้เรื่อง
แล้วหนัง เพิ่งเข้าโรงด้วย
เพิ่งเข้าโรงสดๆร้อน
แล้ว timing ไม่เหมาะมาก
ๆเออวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของนักแสดงที่ออกมาวิจารณ์หนังของตัวเองกันนะครับ
ๆอืม
ว่ามันไม่ได้มีแค่บ้านเรา มันมีไปทั่วโลกอยู่แล้ว ทั้งฮอลลีวูดและก็ทุกที่ แต่วันนี้เราจะเจาะจงโดยเฉพาะกับประเด็นนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย ไว้จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะครับ มาเข้าประเด็นหลักกันเลย ต้องเท้าความก่อนนะว่าหนังเรื่องนี้เพิ่งเข้าโรงสดๆร้อนๆ
อืม
เมื่อไหร่นะ
ก็สามเอ็ด
สามเอ็ด
ตุลาคม
เมื่อวาน
ใช่
โดนด่าแล้ว
อืม
แต่ไม่ใช่นักวิจารณ์ที่ไหน เป็นหนึ่งในนักแสดงเอง ไม่ต้องห่วงครับเราไม่เอ่ยชื่อใครกล้าพาดพิงใครทั้งนั้น เราแค่มาเล่าข่าวเฉยๆ โดยที่นักแสดงคนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าเนี่ยตอนแรกอะที่ได้รับบทเนี้ยบทนี้ดูดีทีเดียวนะ ถ้าตัดต่อหรือทำออกมาดีนะ
อืม
เออตอนแรกก็ไม่มีอะไร แต่ว่าแต่ตัวใหญ่พอไปดูรอบสื่อแล้วกลับผิดหวังมาก ตัดต่อได้แย่ ตัดรายละเอียดออกเยอะดำเนินเรื่องดำเนินเนื้อเรื่องก็แปลก ดูไม่รู้เรื่องเลย งงไปหมด น่าหงุดหงิดตั้งแต่ต้นยันจบจริงๆ เอาเรื่องละ ตอนนี้
อืม
เริ่มเอาเรื่องละ
จั่วมาแล้ว
ตัวมาแล้ว แล้วก็บอกว่า เนี่ย ถ้าคนเขาเสียเงินไปดูอ่ะเขาด่านะ เออ ใช้คำนี้เขาด่านะ แล้วก็มีบอกด้วยว่าขอบอกแฟนๆของตัวเองหน่อย ว่าอย่าคาดหวังมากๆถ้าไปดู หรือไม่ก็ไปดูเขาในการเล่นบทอื่นไปเลย เฮ้ย ไม่แนะนำให้ดูหนังของตัวเองเลยเหรอวะ ยังมีอีก ต่อได้ว่ากลับมาที่เดิมนิดนึงว่า ตอนแรกเนี่ยบทนี้ก็ดูดีนะ น่าสนใจ แต่พอไปดูแล้วเซอร์ไพรส์จริงๆ อ่า ตัดต่อแบบเนี้ยน่าสงสารนักแสดงที่ตั้งใจเล่นจริงๆนะ บอกเลยว่าครั้งเนี้ยจะเป็นประสบการณ์จริงๆ ใช้คำว่าประสบการณ์ แล้วก็บอกว่าเออแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปทำอย่างอื่นแล้ว
อ่ะ
เออไม่ต้องห่วงเดือนหน้าไปทำอย่างอื่นแล้ว แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยว่าฝากกำลังใจให้เบื้องทีมงานเบื้องหลังด้วยมึงด่าขนาดนี้แล้วนะ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ยังไงก็เป็นกำลัง
<laughs> ครอบครัวและลูกหลัง
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็บอกอันนี้พี่เห็นด้วยนะ บอกว่าก็ถ้าคนดูเขาเข้าไปแล้วเขาด่าเขาก็วิจารณ์ตามจริงนั่นแหละ
อืม
ก็แน่นอน คือคนเข้าไปแล้วเขาด่าก็วิจารณ์ตามจริงอยู่แล้ว กลับมาที่เรื่องเดิม แล้วคุณต้นคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าอ่ะเข้าใจแหละว่าเขาอ่ะอาจจะหวังดีกับบรรดาแฟนคลับของเขาแล้วก็แบบบรรดาคนดูที่แบบกลัวไปดูหนังแล้วผิดหวังอ่ะแต่พอเขาเหมือน เป็นในสถานะที่เป็นแบบนักแสดงในเรื่องนั้นแล้วด้วยอะผมรู้สึกว่ามันเป็น movement ที่ไม่ควร
ไม่ควรไม่ควรจริง
ใช่เพราะรู้สึกว่าคำพูดมันจะดูมีแบบ power กับคนดูมากกว่านักวิจารณ์อีกนะเพราะรู้สึกว่าพอแบบอย่างนี้แบบเอ้านักแสดงยังไม่ชอบหนังตัวเองเลยแล้วกูจะไปดูทำไมอะไรเงี้ย
จริงคือพี่มองว่านักแสดงกับนักวิจารณ์เนี่ยมันใส่หมวกคนละใบกัน
อืม
มันยืนกันคนละขา ลูกค้าคนละกลุ่ม
อ่ะ
นักนักแสดงเนี่ยบอกก่อนเลยว่าลูกค้าของเขาจริงๆแล้วคือการเล่นหนัง
อืม
คือคนที่มาจ้างเขาไว้ใจในตัวเขาให้มันเล่นหนังและเขาก็จะแสดงออกมาให้ดีที่สุด
อืม
เพื่อทำให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จที่สุด
ฮะ
นั่นคือลูกค้าของเขา
อืม
รายได้ส่วนได้ส่วนเสียของหนังส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาอยู่แล้ว
ฮะ
อ่าส่วนนักวิจารณ์นักวิจารณ์เนี่ยเขามีหน้าที่วิจารณ์หนังอยู่แล้วลูกค้าของเขาคือกลุ่มแฟนคลับของเขาที่เชื่อมั่นในรสนิยมในการวิจารณ์ของนักวิจารณ์คนนั้นเวลาแบบจะไปดูหนังอะไรเอ้ยกู taste เดียวกับนักวิจารณ์คนนี้ว่ะกูจะเช็คนักวิจารณ์คนนี้ก็เอ้ยเขาเห็นว่ายังไงเขาอะไรจะได้ประกอบการตัดสินใจ
อืม
กลุ่มลูกค้าของนักวิจารณ์ก็คือผู้ติดตามของเขาที่เชื่อมั่น
อ่ะ
เพราะฉะนั้นมันคนละกลุ่มกัน ถ้าถ้าถ้านักแสดงเนี่ยดัน อยากจะ เอาเขาเรียกว่ากลุ่มแฟนคลับหรือผู้ติดตามของตัวเองอ่ะเป็นที่ตั้ง
อืม
หมายความว่าเขาไม่ได้เสิร์ฟกลุ่มลูกค้าที่จริงๆของเขานะ
ฮะ
เขากำลังพูดง่ายๆเขากำลังใช้หนังเรื่องนี้หรือตรงส่วนนี้เพื่อในการบูสต์
อืม
แฟนคลับของตัวเองเพื่อบูสต์ฐานะผู้บูสต์ความเชื่อมั่นในแฟนคลับตัวเองเว้ยกูจริงใจว่ะ
อ่ะอันนี้มันดูเหมือนแบบลอยตัวอยู่เหนือปัญหาด้วย
เออกูจริงใจว่ะกูบอกเอ้ยหนังไม่ดีกูบอกแฟนคลับกูก่อนว่าไม่ดีอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟลูกค้าจริงๆของเขา
อืม ฮะ
ดันเลือกที่จะเหยียบลูกค้าจริงๆและไปเสิร์ฟกลุ่มที่ตัวเองได้ผลประโยชน์มากกว่า
อืม
เหมือนกับเขาให้จ้างมาเล่นหนังแต่ไปแอบขายของของตัวเองอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันผิดหลักเป้าหมายชัดเจนซึ่งพี่รู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างร้ายแรงนะ
ใช่แล้วผมแล้วยังรู้สึกอีกว่า timing นี่เรียกเลยว่าไม่เหมาะสุดๆเลยเพราะหนังแบบเพิ่งเข้าโรงเมื่อวานแต่ว่าวันต่อมาก็โพสต์แล้วอ่ะ
สุดๆ ซัดเลย
ใช่
แล้วใครจะอยากออกไปดู
อืม
คือนักวิจารณ์อ่ะสมมติว่านักวิจารณ์รอบสื่ออะไรเงี้ยเขาก็ยังมีสมมตินักวิจารณ์รอบสื่อไปดูบางทีเขาก็อัดเลยเหมือนกันนะ
ฮะ
คือเข้าใจก่อนต้องเข้าใจมุมมองของนักวิจารณ์ก่อนว่าคือเขาก็วิจารณ์
อืม
หน้าที่เขามีแค่นั้นเออไม่ใช่นักแสดง
อืม
ซึ่งนักวิจารณ์เป็นมุมมองคนภายนอก
ใช่
ทุกคนอยู่ภายนอกหมดแต่ถ้าอยู่ดีมีคนภายในบอกมาว่าเอ๊ะ
ว่า
หนังห่วยเห็นด้วยเลยนักวิจารณ์บอกห่วยคนดูบอกห่วยหนังไม่ห่วยจริง ซิ่วรุนแรงมาก
ใช่มันทำให้หนังแบบดูน่าสนใจน้อยลงไปเลยอ่ะ
เออแล้วมันเหมือนกับเป็นการกล่าวว่าเพื่อนร่วมงานของตัวเองด้วยนะ
อืม
คือเหมือนแบบตั้งใจทำงานมาด้วยกัน
อืม
แบบเต็มที่ทุกคนอยากให้หนังประสบความสำเร็จอยู่แล้วของตัวเองแต่พอมาสุดท้ายแล้วอ้าวลอยลำ
อืม
โยนขี้เฉยที่รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะเพราะว่าไม่มีใครเขาทำกัน
ฮะ อืม
ในโลกภาพยนตร์อ่ะมีนะวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดอ่ะมีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะปล่อยระยะเวลาระดับหนึ่งว่า
ใช่อย่างน้อยแบบให้หนังมันหมดรอบฉายในโรงออกจากโรงมาหมดแล้วอะไรเงี้ยอ่ะมาพูดวิจารณ์นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
มาวิจารณ์กันทีหลังถูกป่ะ
อืม
คือส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครเขาแบบว่ามา วันแรกซัดเลยหรอก
ใช่ไม่มาพูดแบบตอนที่หนังกำลังมีโปรแกรมอยู่อะ
เออ เออแล้วส่วนใหญ่คือเขาจะไม่ค่อยยุ่งเว้ยเขาจะแบบถ้าไม่ถามจริงๆก็อาจจะไม่พูดอะไรเงี้ย
อาจจะไม่พูดเลย ใช่
เออ
บางคนนี่ โอ้โฮ รอแบบเป็น สิบ กว่าปีถึงจะออกมาพูดว่ามันความเลวร้าย
เออ คือมาออกว่ามันเกลียดหนังตัวเองหรืออะไรไม่ดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ อืม
คือมันมันไม่มีข้อดีเลยเข้าใจปะ
อา
คือมันไม่มีข้อดีคือถามว่าการที่ออกมาชี้แจงว่าหนังอันไหนดีไม่ดีอ่ะอันเนี้ยถูกพี่ไม่เถียงแต่ในฐานะคนข้างนอกไม่ใช่คนข้างในคนข้างนอกเขามีสิทธิ์ที่จะวุบวุบเฮ้ยคุณหนังคุณไม่ได้เรื่องอ่าใช่แต่คนข้างในเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำร้ายพวกเดียวกันเองแบบ
อืม อา
ชัดเจน
ชัดเจน
เออชัดเจนถูกป่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติกันเลยแม้แต่น้อย
ใช่
อ่าแล้วถ้าใครเอียนกับเรื่อง woke เรามีอะไรมาให้อ่านเรื่อง The Symphony of Death and Motor ซอมบี้เครื่องยนต์คนเดือดนิยายซอมบี้ post apocalypse dystopia เขียนโดยคนไทยวาดโดยคนไทยทำเพื่อคนไทยและชาว woke ที่เขาบอกว่าจิกกัดความ woke ได้เจ็บแสบมากนะเว้ยหาอ่านได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน Read อะไร มาถ้าขนาดนี้แล้วลองหน่อยลองพูดถึงในวงการฮอลลีวูดหน่อยสิเดี๋ยวจะหาว่าหนักเกินไป
อืม
พูดในวงการฮอลลีวูดหน่อยสิว่ามีใครบ้างที่เขาออกมาบ่น
อืม
หนังของตัวเองแบบ
ได้
ยับยับนะ
ก็คนแรกที่ผมนึกออกเลย แล้วก็เรียกว่ากรณีคล้าย ๆ กัน แต่คนนี้เขาบ่นตอนหนังเจ๊งไปแล้ว
เจ๊งไปแล้วหนังเรา
การันตีว่าเจ๊งไปแล้ว
หนังระเบิดไปแล้วเออพูดง่ายๆหนังมันระเบิด
ก็คือ Dakota Johnson นักแสดงนำของ Madame Web นั่นเอง
เออ ดาโกต้าจอห์นสัน
อืม ซึ่งอันนี้เหมือนนักข่าวก็ไปจี้ถามมาแหละ Dakota ก็เลยบอกว่า ก็บอกพอจะรู้อยู่แล้วว่าหนังมันจะออกมาเจ๊ง บอกว่าหนังที่ได้อ่านกับบทตอนแสดงที่แบบบทตอนอ่านกับแสดงแล้วหนังออกมาจริงๆเนี่ยมันก็คนละกรณีกันเลย
อ่าใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องประเด็นหนึ่งนี้นะที่น่าสนใจแล้วก็เกี่ยวโยงกับของทางของบ้านเราด้วยนะ
อืม อืม
ที่ตัวนักแสดงเขาได้กล่าวว่าตอนแรกเขาคิดว่าบทนี้มันน่าสนใจมาก
ใช่
แต่พอตัดต่อมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเลยว่าเอออาจจะตัดบางฉากที่เขาคิดว่าดีออกอะไรเงี้ย
คนละเรื่องเลย อืม
แต่คืออันนี้พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของผู้กำกับในระดับหนึ่ง
ครับอืม
ส่วนไอ้ดาโกต้าเนี่ยพี่ก็ตามมาเหมือนกันรู้สึกว่าตอนแรกที่เขาอ่านบทอ่านสคริปต์นะ
อืม
มันเป็นอันหนึ่งเว้ยแต่พอเอาไปแสดงอ่ะมันเป็นอีกอัน
ครับ อันหนึ่งเปลี่ยน
คือมันหนักกว่าของบ้านเราตรงที่ว่าของบ้านเราอ่ะมันยังเป็นสคริปต์เดิมแล้วเขาไปตัดเลือกตัดออกตัดเข้าตัดออกไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแต่แต่ของดาโกต้าคือคือตอนเสนอบทอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวกูจะให้มึงใส่ชุดแมงมุมตีลังกาไปเจ็ดตึก
อืม อืม เปลี่ยนไปเลย อืม
พอไปปุ๊บไอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่งรถเข็น
นั่งรถเข็นอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เออ
คือมันกลายเป็นอย่างนั้นแล้วคือของเขามันอยู่ในมุมที่เขาไม่สามารถถอนตัวไปได้
ใช่ แบบเซ็นสัญญาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มาหน้างานก็
เออ
อึ้ง <chuckles>
เอออึ้งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสงสารเหมือนกัน
อาใช่
และไม่แค่ไม่ใช่แค่ดาโกต้าจอห์นสันนี่ที่บ่นอ่ะ
อืม แต่อันนี้ขอเสริมนิดหนึ่งว่าตอนที่ Dakota มันพูดอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเหมือนมีข่าวว่าคนที่ Sony แบบทั้งฝ่ายบริหารและทีมงานเนี่ยก็ไม่พอใจมากๆเลยที่ Dako Dakota ออกมาพูดแบบเนี้ย เพราะเหมือนรู้สึกว่า Dakota พยายามลอยตัวอยู่เหนือปัญหา
ก็
ของหนัง
ก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
คือคือเข้าใจว่าพอมันออกมาเหตุการณ์เนี้ยคนอื่นอ่ะเขาก็มองว่าเอ้ยเราลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ
ใช่
มึงจะมาโยนขี้แล้วบินเหาะหนีไปไม่ได้
อืม
มาบอกว่าแบบเอ้ยหนังมันห่วยก็เพราะเนี่ยคนอื่นมันทำห่วย
ใช่
กูดีแล้ว
อืม
กูดีอยู่คนเดียวมันก็ดูน่าเกลียดถูกป่ะมันรู้สึกเหมือนไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน
ฮะ อืม ก็เนี่ยเหมือนที่ผมไปหาข่าวมาคนในโซนี่ก็ออกให้สัมภาษณ์เลยนะว่า บอกว่าประมาณว่าไม่ใช่ภาพยนตร์ทุกเรื่องจะประสบความสำเร็จ แต่จะดีจะแย่ก็มีทีมงานจำนวนมากที่ทำงานหนักมากมายในหนังแต่ละเรื่อง แม้แต่ภาพยนตร์ที่ห่วยสักเรื่อง เพื่อให้นักแสดงในเรื่องออกมาดูดี การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการไม่เคารพทีมงานเลย
ก็ไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานเลยถูกต้องรู้สึกว่าคนในอ่ะมันไม่ควรจะไอ้นี่เยอะอ่ามันไม่ควรที่แบบเอ้ยเพราะหนังห่วยก็
อืม
ห่วยกันเองอะไรเงี้ยแม้แต่น้องซินนี่สวีนี่ก็ไม่พอใจนี่ใช่ไหม
อืม ใช่ก็แต่แกเอามาแนวเซลล์ๆแต่ว่าคนนี้เขาเขาเรียกว่าตอบคำถามได้ฉลาด
ซิดนีย์สวีนี่ฉลาดอยู่แล้วทำอะไรหลายอย่างแม่งฉลาดหมดเลย
อืม เหมือนตอนแรกแกไปออกรายการเหมือน Saturday Night Live พิธีกรก็แซวๆเรื่อง Madame Web อะไรเงี้ย
อืม
ซิดนีย์ก็เลยบอกประมาณว่าแบบคนอาจจะจำเธอได้จาก Anyone But You แต่คงไม่มีใครจำเธอได้จาก Madame Web แน่ๆ มาออกแนวแซวๆอ่ะ
มาดามเว็บ
อืม
แต่มาดามเว็บนี่หนังมันขึ้นหิ้งจะเจ๊งตั้งแต่ก่อนแบบถ่ายแล้วนะ
อ่ามันตั้งแต่ลอยมาแล้ว
ตั้งแต่ตั้งโปรเจกต์เขาก็บอกเลยว่าระเบิด
อืม
ระเบิดคือเขาบอกระเบิดชัวร์
ใช่ แต่เธอแต่ซิดนีย์นี่เธอเหมือนฉลาดแบบตอบปิดท้ายไว้ด้วย ตอบได้สวยเลยก็บอกว่าเหมือนเธอพร้อมร่วมจมหัวจมท้ายไปกับหนังด้วย เหมือนเธอตอบประมาณว่า ฉันได้รับการว่าจ้างให้เป็นนักแสดงในเรื่องนี้ ฉันก็พร้อมจะลุยไม่ว่าหนังจะเป็นยังไงก็ตาม
ฉลาดมาก
อืม
เขาเรียกว่าตอบแบบโคตรฉลาด
อ่า
ตอบแบบว่าเอ้ยต่อให้ฉันจะไม่ค่อยชอบหนังเรื่องนี้เท่าไหร่นะแต่ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะแล้วก็
อืม
ทุกๆคนไม่ต้องห่วงเราจะจมไปด้วยกัน
อะไรเกิดก็เกิดไปต้องไปด้วยกัน
อะไรเกิดก็เกิด ตอบได้ฉลาดจริงๆฉลาดจริงๆคือมาดามเว็บต้องพูดเลยครับว่าหนังเนี่ยมันมี
ใช่
budget อยู่ที่คือมาดามเว็บเนี่ย budget มันอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้าน
ฮะ
ไม่ได้สูงนะ
อืม
เออไม่ได้สูงถือว่าแบบต่ำมากนะแต่ว่ารายได้เนี่ยก็พอกัน
อืม
อยู่ที่ร้อยล้าน
ขาดทุน
ก็ระเบิดขาดทุนเจ๊งนั่นเอง
อืม
คือพี่มองว่าไอ้หนังอะไรอย่างเงี้ยมันมีทรงที่จะเจ๊งแต่แรกอยู่แล้วและการที่ออกมาพูดอะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดีนะสำหรับพี่มันเป็นการทำร้ายเพื่อนร่วมงาน
อืม ฮะ
ซะมากกว่าโดยไม่จำเป็นแล้วทำให้คนอื่นมันแบบยี่เฮ้ยเดี๋ยวกูทำหนังกับมึงรอบหน้าเออมึงก็พูดอย่างนี้อีกอะ
อืม
เออถ้ามันเจ๊งมาก็พูดอย่างเงี้ยแล้วถ้าไงถ้าหนังดังมึง take credit อ่ะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
เออก็ take credit ถูกไหมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องมาดามเว็บนี่เราได้ทำรีวิวไว้ในช่องแล้วนี่เราใส่ไว้ในการ์ดให้ละอยู่ข้างบนกดคลิกดูได้เลย
อืม ลองดูได้เลย
เออสับแหลกแหกกระเจิงอีกเช่นเคย
ฮะ
และยังมีอีกนี่พวกนักแสดงที่ออกมาด่าหนังของตัวเองยังมีอีกใช่ไหม
อืม ใช่ใช่แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือน
อืม
feel feel ด่าทีมงานเลย
อันนี้อันนี้คือซัดหน้าทีมงาน
อืม ก็คือพี่เรย์ฟิชเชอร์หรือไซบอร์กนั่นเอง
ไซบอก
ที่เรียกว่าซัดกับผู้กำกับยันค่าย
ซัดหมดอะแม่งซัดเกลี้ยง
<laughs> ซัดบทเป็นสมลูกไข่ของจริงอะเนี่ย
จอร์จวีดอนไหม
ใช่ ก็เหมือนก่อนหน้านี้ตอนที่แบบ Justice League มันออกมาประมาณปี สองพันสิบเจ็ด มั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิดอะไรเงี้ยหนังมันฉายจบไปแล้วแหละแต่สงครามมันยังไม่จบ
อืม หนังจบคนไม่จบ
อืมใช่
คนไม่จบ
ประมาณช่วงโควิดอะเรย์ฟิชเชอร์แกน่าจะว่างก็เลยแบบ
อ่ะช่วงนั้นมันว่างมันว่าง
ขอขุดมาหน่อยไอ้นี่มันทำกูไว้เยอะ
ก็เขาเป็นไม้เหมือนไม้เมากับจอร์จวีดอนนิดหน่อยแต่ความจริง
ใช่
เอาจริงนะตามข่าวที่เช็คมานะ
อืม
จอร์จวีดอนแม่งเป็นไม้เหมือนไม้เมากับทุกคนในใน
ใช่
Justice League อ่ะคือมึงเป็นผู้ร้ายแล้วอ่ะเออมึงตีกับ
อืม
Justice League ทั้งแก๊งอ่ะ
<laughs> นักแสดงหนีหน้ากันหมดอะ
เออ
เอาหมดอะแต่เรย์ฟิชเชอร์นี่น่าจะหนักสุด เพราะว่าโพสต์ไฟเลย ก็เหมือนแบบโพสต์ทวีตออกมาว่าประมาณว่าพฤติกรรมที่จอร์จวีดอนทำกับเหล่านักแสดงและทีมงานในกองถ่าย Justice League มันน่าขยะแขยงมาก มีทั้งการคุกคามไม่เป็นมืออาชีพ และยอมรับไม่ได้ที่สุด เขาเข้ามาทำงานนี้ได้ก็เพราะจอฟจอนและจอห์นเบิร์กที่หนุนหลังเขาเท่านั้น แล้วก็มีต่อท้ายว่าภาระรับผิดชอบต่อตัวเองสำคัญกว่าความบันเทิงนะ
แต่พี่ชอบมากเลยนะไอ้ข่าวเนี้ยที่พอมันด่ากันแบบระเบิดเถิดเทิงมาแล้วมันก็จะจนมีแบบ
อืม
Snyder Cut ออกมา
ใช่
เป็นตัวเปรียบเทียบ
อืม
ว่าเอ้ยมึงมึงทะเลาะอะไรกันวะ
เออ
ไหนๆกูขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ Snyder Cut เป็นไงอ๋อกูรู้แล้ว
<laughs>
กูรู้แล้ว
ไม่แปลกใจทำไมมันเดือด
รู้แล้วว่าทำไมมึงโกรธกันกูรู้แล้ว
คนละเรื่องกันเลยอ่ะ
หนังแม่งคนละเรื่องจริง
อืม
หนังแม่งคนละเรื่องจริงคือตัดแบบประเด็นหลักหนังหายไปเลย
อืม
ไซบอร์กของ Snyder Cut เนี่ยเป็นตัวยืนเรื่องเลยนะเว้ย
ตัวสำคัญเลย
เป็นตัวยืนเรื่องเลยคือบทแบบเยอะมาก
อืม
เป็นตัวสำคัญก็พูดง่ายๆเป็นตัวที่สำคัญที่สุดใน Justice League เลยด้วยซ้ำ
ใช่ เป็น
เพราะว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนอ่ะ
อืม
เออ Mother Box อยู่กับมันอะไรทุกอย่างเทคโนโลยีมันอยู่กับมันหมดเจอเข้าไปเจอจอร์จวีดอนเข้าไป
ตัวประกอบดีๆอ่ะ คือไม่มีมันก็ได้อ่ะ
ตัวประกอบหนึ่ง เออตัวประกอบหนึ่งเลย แล้วมันไม่พอมันบูลลี่ The Flash ด้วย
เออ
เอา The Flash ไปเข็นรถเนี่ย
ใช่
ของแซ็คสไนเดอร์ The Flash ย้อนเวลา
อืม
อันนี้ The Flash เข็นรถ
ใช่
ใช่มันต่างกันแบบ มึงอะอะไรนะ
คนละหน้ากันเลยอ่ะ
ตอนอ่านสคริปต์ไอ้ตอน แบบเผลอๆถ่ายไปแล้วถ่ายหมดแล้วนี่หว่าพวกนี้มันถ่ายหมดแล้วแล้วมันแค่ตัดต่อใหม่ไอ้ช่างตัดต่อมันไม่งงเหรอวะ
อืม ใช่ อืม ก็มีถ่ายซ่อมไงก็เหมือนจอร์จน่าจะเลือกมาแล้วว่าติ๊กเอาแค่ข้างหน้าพอข้างหลังไม่เอาจะเปลี่ยนหมด
เหมือนถ่ายมาแบบสองร้อยกิกอะ
อืม
เจอจอร์จวีดอนเข้าไปเฮ้ยเอามาแค่สองกิกพอ
อืม
อีกร้อยเก้าสิบแปดโยนทิ้งไป
เดี๋ยวถ่ายใหม่ดีกว่า
เออเดี๋ยวแก้ซ่อมเอาแซมซ่อมเอาแล้วมันก็มีปัญหากับ Wonder Woman ด้วยนะพี่จำได้เออ
ใช่ มีหมดทุกคนอะ
มีหมด
เบน แอฟเฟล็กก็มี
เยี่ยมแม่งมี
เฮนรี่ก็มี
แม่งมีครบจริงๆว่ะแล้วไงต่ออีก
แล้วเหมือนจากนั้นค่ายก็เหมือนออกมาตอบโต้ว่าแบบเหมือนพยายามขอความร่วมมือกับเรย์ฟิชเชอร์แล้วอะไรอย่างงี้ว่าแบบแต่เรย์ฟิชเชอร์ไม่ตอบกลับอะไรมาเลยแบบพยายามเหมือนค่ายออกเทชั่นว่าแบบพยายามไปถามเรย์ฟิชเชอร์ถึงเรื่องราวนี้แล้วแต่เรย์ฟิชเชอร์ไม่ได้ตอบกลับอะไรอย่างงี้เท่านั้นแหละเรย์ฟิชเชอร์มาต่อทิ้ง
อืม
bomb ต่อเลย
ไม่เหรอไม่เลิกเหรอไม่เลิกเหรอ
ใช่ มันก็แบบแบบว่าเหมือนมันโพสต์แถลงการชี้แจงกรณีดังกล่าวแล้วก็ยืนยันว่า ติดต่อกับค่ายไปแล้วแต่เหมือนแล้วก็ไม่ได้ดิ้งเฉยอะไรเงี้ยแต่เหมือนค่ายก็ไม่ได้สนใจอย่างที่คิดอะไรเงี้ยก็
ก็คือพูดง่ายๆคือมันร้องเรียนกับค่ายไปตั้งแต่แรกๆแล้ว
ใช่แต่ค่ายก็เหมือนแบบพยายามปล่อยเบอร์ไม่ได้สนใจเขาอะไม่ได้ปกป้องเขามากที่ควรอะไรเงี้ย
เออ ก็พอกูทิ้งบอมแล้วมึงค่อยมาสนใจกูถูกไหม
อืมก็เรียกว่าหนักอะ
ก็เรียกว่าหนักหนักจริง
ใช่
คือถ้าเป็นพี่เป็นเลยฟิชเชอร์พี่จะบอกว่ามึงคิดว่ากูโกรธอะไรอ่ะ
อืม
มึงไปดูหนังดิ
<laughs>
ไปดูหนังแล้วมึงบอกกูทีดิว่ากูควรโกรธไหมฮะ
อืม
นี่คือบทซูเปอร์สตาร์ของกูเลยนะเนี่ย
แจ้งเกิดอะ
เออกูแจ้งเกิดได้เลยนะทำอย่างนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวนั่นแหละมันเป็นความ เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ของผู้กำกับแหละ
อืม
คือบางทีถ้าอย่างพูดมาอย่างเงี้ยวิสัยทัศน์ของผู้กำกับเขามาแนวเนี้ยก็ต้องยกว่าเป็นความผิดของทางค่ายด้วยที่ค่ายเลือกคนที่มีวิสัยทัศน์ประมาณนี้มา
ใช่
แล้วก็เอามาทำหนังออกมาประมาณนี้
อืม
คือพูดง่ายๆเหมือนมึงถ่ายมาแบบนึงสุดท้ายแล้ววิสัยทัศน์ของคนที่เลือกมากลับเป็นอีกแบบ
อืม ใช่
หนังมันก็ออกมาโทนนี้ก็ไม่แปลกถูกป่ะหนังมันจะออกไปโทนสว่างขึ้นนะจอห์นวีดอนทำอเวนเจอร์ถูกไหม
อืมใช่ อ่ะ
เออมันหนังก็ออกโทนสว่าง
แปลกใช่
แต่กูถ่ายมา dark ขนาดเนี้ย
อืม
ไอ้นี่มันบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับสีเพิ่มเอา
<laughs> หนักอยู่
มันเหลือแค่นั้นเลยมันเหลือแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มมุก
อืม
ปรับสีเพิ่มสว่างละ
ใช่
สว่างแต่เนื้อหาในเรื่องมันไม่ใช่ไง
อืมเฮ้ยแต่นี้นึกได้อย่างหนึ่งว่ายังจำได้ว่าเหมือน แกด่าประธานค่ายด้วยมั้งเหมือนตอนนั้นที่ประธานค่ายเป็นวอเตอร์ฮัมบดะ
อ่า
แกก็ด่าว่าเหมือนเป็นแบบคนกับกอบปิ้นป้อน ประมาณเนี้ย
ไอ้ฟิชเชอร์นะ
ใช่
ไม่ต้องห่วงตอนนี้เราโกรธหมดอะ
ระเบิดลงอ่ะ
โกรธหมดอะ อ่ะและยังมีอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Transformer ภาคสามถึงไม่มีเมแกนฟ็อกซ์
อ่ะเปลี่ยนหนังเอก
ก็เพราะว่าเมแกนฟ็อกซ์เนี่ยเขาดันไปหลุด ด่าผู้กำกับอย่างเบ
อืม
ไมเคิลเบย์เข้า พูดอย่างนี้เลยนะว่าแบบเหมือนประมาณว่าในกองอ่ะเขาเหมือนโดน treat ให้แบบเป็นเขาเรียกว่า sex object หรืออะไรเงี้ยแบบพยายามให้มันเป็นเรื่องของทางเพศเลยแบบว่าเมแกนฟ็อกซ์มันเซ็กซี่อะนะ
อืม อ่ะ
เออเราพยายามให้มันแบบเป็นเรื่องของความยั่วยวนอะไรเงี้ยซึ่งแบบเขารู้สึกไม่ดีเลยเออแต่ก็ไม่แปลกป่ะว่าโอ้โหเมแกนฟ็อกซ์แม่งเด็ดเวอร์ขนาดนั้น
อืม
เมแกนฟ็อกซ์นี่แทบจะเป็นเขาเรียกว่า sex symbol ของยุคสมัยของคนรุ่นพี่เลยนะเออหนัง
อ่ะฮะ
Transformer หนึ่งนี่แบบ
อืม
ฉากในตำนานอะ ใครก็นึกออก
อืม
Transformer อะฉากซ่อมรถในตำนานเงี้ยเออแต่ว่านั่นแหละเขาบอกเขาไม่ค่อยชอบแล้วเขายังพูดอีกนะที่เป็นคำพูดที่ค่อนข้างแรง
อ่ะฮะ อืม
เขาบอกว่าเบเนี่ยทำตัวเหมือนกับเป็นฮิตเลอร์ในเซตเลยในกองถ่ายอะไรเงี้ย
อืมแบบเป็นเผด็จการมาก
เออเป็นเผด็จการมากซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเมแกนฟ็อกก็ยังเด็ก
อืม
อ่ายังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์อะไรเท่าไหร่ ตอนหลังเขาก็ออกมาพูดด้วยซ้ำว่าเขาเสียใจ
อืม
เออกับตรงส่วนนี้แต่ไม่ทันเพราะว่าหลังจากที่เขาด่าไมเคิลเบย์ว่าเป็นฮิตเลอร์ปุ๊บเออทางทางข้างบนเงี้ยสปิลเบิร์กอะไรเงี้ยสั่งปลดเมแกนฟ็อกทันที แล้วก็หลังจากนั้นเมแกนฟ็อกก็เงียบหายหน้าไปจาก
เงียบไปเลยช่วงหนึ่ง
วงการฮอลลีวูดไม่ในช่วงนึงอ่ะ ไปเลย มึงคิดว่าเมแกนฟ็อกเล่นหนังล่าสุดอะไรไอ้หลังจากนั้นคืออะไร Ninja Tomato เหรอ
อืม
Ninja Turtle เหรอ
ก็มีปีปีนี้ที่กลับมาไปเล่นเป็น เอ ไอ อ่ะ
Ninja Turtle โอ้โห เอ ไอ ไม่ก็เป็นหนังหลุดไปแล้วคือ
อืม
เมแกนฟ็อกเริ่มมีอายุแล้วเออถึงแม้หุ่นจะยังเชียร์ก็เถอะนะแต่คือแบบ
ใช่ อืม
นับหนังที่แกเล่นได้แล้วอ่ะคือแบบ Ninja Turtle
อ่า
อะไรกันเออขอนึกก่อนนะ
เจนนิเฟอร์บอดี้อันนี้หนังแจ้งเกิดเลย
อ่ะ Jennifer Body หนังแจ้งเกิดหรือว่าจะเป็นแบบมันท่วงหายไปแล้วก็มีไอ้ Expedition อะไรเงี้ยนะ
อืมโจนาเฮกอย่างนี้
Jonah Hex คือจากคนที่จะได้เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ ก็กลายเป็นดาวร่วงไปแทน
อืม เงียบไปเลย
เออเงียบไปเลยจริงๆก็ถือว่าเขาบอกมาออกมาทีหลังเขาตอนนั้นเขายังวัยรุ่น
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าอยากจะแบบต้องควรที่จะพูดว่าขอโทษ แต่ตอนนั้นมั่นไปหน่อย มั่นไปนิดนึง
ก็เลยโดน
ก็เลยโดนนั่นเองแต่เป็นเป็นเรื่องน่าเศร้านะถือว่าแบบมันเป็นเรื่องความขัดแย้งในวงการอ่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเกิดก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าใช่บางอย่างก็ไม่ไม่ไม่ควรพูดกับสาธารณะ
อืมใช่บางอย่างมันก็พูดไว้ข้างในก็พอว่า
อืม
มันแสดงแต่ผลเสีย
ใช่บางอย่างถ้าแบบคุยจบกันเองข้างในได้ก็
นะ อืม
ดีกว่าเพราะว่าพูดข้างนอกแบบทีผลเสียมันเยอะกว่าผลดีอ่ะ
ใช่ ใช่อย่างตัวอย่างแรกที่เรายกขึ้นมาเป็นในวงการบ้านเราเองเนี้ย
อืม
พอพูดมาพี่บอกเลยนะโอ้โห จากรายได้หนังที่มันไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าอยู่แล้ว
อืม
เจออย่างนี้เข้าไปใครจะอยากดู
ใช่เหมือนตัดตอนกันไปอีกอ่ะ
คือแล้วเหมือนไม่พอนะเหมือนสมมติเป็นแฟนคลับของดาราท่านนี้ใช่ไหม
อืม
เออแล้วแบบอยากไปดูดาราที่เราชอบเล่นว่ะ
อืม
อยากไปดู ออกมาถึงเปิดเลยบอกว่าไม่ต้องไปดู
อืม
เสียคนกลุ่มลูกค้าไปแล้วนะ
ใช่
คือแทนที่จ้างมาเพื่อให้มีกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าเพิ่ม
อืม
ไม่จ้างมาเพื่อให้มีฐานลูกค้าน้อยลง
<laughs>
ใช่เหรอเชื่อโอ้โห บอกเลยเป็นนายทุนกูน้ำตาไหลอ่ะ
เจ็บอยู่นะ
เออพี่ว่าเรื่องนี้น่าน่าจะมีการออก action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ
ฮะ
ก็ต้องรอชมกันไปนะครับ
ใช่
อ่า สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงว่าเหมาะสมหรือเปล่าควรหรือเปล่าสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะอ่านทุกความคิดเห็นเลย อ่าไม่ว่ายังไงก็
อ่ะแล้วก็ตอนนี้ช่องระบบที่ว่าสมาชิกแล้วนะครับหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะครับ การกดไลค์ของท่านสำคัญกับเรามาก แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ